ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ทุ่มกับ ยี่สิบสอง นาทีนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับมี เรทราคาที่ค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงนะครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สี่ คู่นะครับ แล้วก็ มีซีรีส์ เอ หนึ่ง คู่ แล้วก็แชมเปี้ยนชิพ หนึ่ง คู่นะครับ ส่วนบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยจะเป็นแค่กระแสนักลงทุนแล้วก็ราคาต่อรองล่าสุดนะครับ เอาจริงๆบอลเยอรมันเนี่ยยากนะเออแล้วก็ไม่ค่อยถูกโฉลกกับผมนะครับ อ่ะทีนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ก็วันนี้เนี่ย ต้องบอกว่า ค่อนข้างค่อนข้างน่ากลัวนะค่อนข้างน่ากลัวสำหรับ บอลต่อนะสำหรับบอลต่อนะผมมองว่า เอ่อ คู่แรกนะครับตีสองครึ่งเนี่ย ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับจะเปิดกูดิสันพาร์คนะครับรับการมาเยือนของ สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับ ก็ราคาวิลล่าเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามัน เกรงๆนะครับมันเกรงๆมันมีเหตุและผลของมันนะครับ วิลล่าเนี่ยเปิดมาที่ราคาปอลบห้านะครับปอลบห้า ก่อนที่ ก็ไม่ปรับลงนะผมมองว่าถึงจะเป็นปอลบสิบแต่มันเป็นสิบแบบลบห้านั่นแหละนะครับเนี่ย คือกลัวมากนะครับ <laughs> มันมีเหตุและผลอย่างที่ผมบอกเพราะอะไรครับเพราะว่า เดี๋ยวขออนุญาตไปดู ตารางคะแนนนะ แอสตันวิลล่าเนี่ยลงเล่นเกมเยือนเนี่ยนะครับเกมเยือนเนี่ยเป็นเกมที่ วิลล่าเล่นฤดูกาลนี้ไม่เอาไหนเลยนะครับเล่นเกมเยือนไปเก้าเกมเนี่ย แพ้ไปห้าเกมนะครับแล้วห้าเกมที่ว่านี้ เป็นห้าเกมล่าสุดด้วยครับแพ้รวดทั้งห้าเกมนะครับ แอสตันวิลล่าเนี่ย บุกไปแพ้สเปอร์หนึ่งประตูต่อสี่นะครับบุกไปแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สอง บุกไปแพ้เชลซี ศูนย์สาม นะครับ บุกไปแพ้นิวอ่านอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งสอง แล้วก็บุกไปโดนนิวคาสเซิล อัดซะ สามศูนย์ นะครับ ก็จะเห็นว่า วิลล่าไปเจอทีมที่ค่อนข้างแข็งอ่ะไม่ว่าจะเป็นสเปอร์นะครับลิเวอร์เชลซีฟอเรสต์นี่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับแล้วก็ ล่าสุดก็โดนนิวคาสเซิลไล่ถล่มมานะครับ วันนี้ถามว่าในบรรดาที่เจอกันมาเนี่ย เอเวอร์ตันดูอ่อนสุดนะครับเอเวอร์ตันดูอ่อนสุดเพราะว่าณตารางคะแนนตอนนี้ เอเวอร์ตันมันอยู่ที่สิบหกนะครับสิบหกแล้วก็แอสตันวิลล่าเนี่ยอยู่อันดับแปดนะครับ วิลล่าตอนนี้ยังไม่ได้หมดหวังซะทีเดียวนะครับกับโควต้าฟุตบอลยุโรปนะครับ เพราะว่าพวกเขามีสามสิบสองนะครับ ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย เตะมากกว่า หนึ่ง นัดมี สามสิบห้า แต่ว่า ประตูได้เสียดีกว่าวิลล่านะครับ เพราะว่าถ้าวิลล่าชนะได้ในวันนี้จะมี สามสิบห้า เท่ากับซิตี้ซึ่งอยู่อันดับที่ หก นะครับ ซึ่งเป็นโควต้าของคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ แต่ว่า ก็ถือว่ามีแรงจูงใจนะครับ มีแรงจูงใจก็ยังไม่หมดหวังซะทีเดียวนะครับ แล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยก็มีแค่ สามสิบห้า เชลซี สามสิบเจ็ด เองนะครับ เพราะงั้นนัดนี้เชื่อได้ว่าแอสตันวิลล่าน่าจะ ตะบี้ตะบันไล่แน่นะครับ บวกกับ ห้า เกมเยือน ที่แพ้รวดเนี่ยวันนี้ ทางบอร์ดเนี่ยผมมองว่าเขามองว่าวิลล่ามันไม่น่าแพ้ แต่มันจะชนะได้หรือเปล่าใช่ไหม เออ ในขณะเดียวกันเนี่ย ไอเอเวอร์ตันเนี่ยมันก็ต้องลุยครับ ห้า เกมโดยรวมล่าสุดเนี่ย เสมอ สาม แล้วก็แพ้ สอง นะครับ แต่ว่า ห้า เกมในบ้านของเอเวอร์ตันเนี่ยค่อนข้างดีครับ ค่อนข้างดีนะ อ่า คือในบ้าน เก้า เกมเนี่ยเพิ่งจะแพ้ไปแค่ สาม เกมนะครับ แล้วก็ ห้า เกมเหย้าล่าสุดเนี่ย เพิ่งจะแพ้ในนัดล่าสุดนะครับ ก็แพ้ต่อ <laughs> เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ ไกลก็เอาแกไม่อยู่จริงๆนะ ดูทรงราคาที่เปิดอ่ะ ผมว่าวันนี้วิลล่าไม่ใช่งานง่ายนะ เพราะว่าเอเวอร์ตันเจ้าบ้านเนี่ยยังไงมันก็ต้องสู้ตายอ่ะ มันเหมือนจนตรอกแล้วนะครับ มันเหมือนจนตรอกแล้ว เอ่อ ถ้าวันนี้ยังยังยังจะแพ้อีกเนี่ย เอเวอร์ตันน่าจะลำบากนะครับ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์นักลงทุนตอนนี้เขาก็เชื่อใจเอเวอร์ตันนะ อยู่เอเวอร์ตันห้าสิบแปด อยู่วิลล่าสี่สิบสองนะครับ เอ่อดูจาก handicap เนี่ยก็ยากนะครับ แล้วก็ ถ้าดูจาก fixed odds เนี่ยก็ดูเหมือนมัน มันก้ำกึ่งนะเพื่อนๆ แต่มองว่ามันผมมองว่า วันนี้เอเวอร์ตันมันสู้แน่ เออ <laughs> มันสู้แน่ ทีนี้ถ้าไปดูสถิติของคู่นี้ที่เคยเจอกันนะ ต้องบอกว่า เอเวอร์ตันแพ้ทางนะครับ เอเวอร์ตันแพ้ทางนะ อืม ห้าฤดูกาลล่าสุดเนี่ย เอเวอร์ตันไม่เคยเอาชนะแอสตันวิลล่าได้เลยนะครับ เป็นการเสมอสองเกมแล้วก็แพ้สามเกมนะ อืม นี่คือสถิติ แต่ราคาวิลล่ามันต่อผมมองว่า ถ้าจะเลือกคู่นี้ผมก็ต้องเลือกเอเวอร์ตันนะครับ ผมก็ต้องเลือกเอเวอร์ตันนะ แต่ว่าก็อยู่ที่ราคาครึ่งลูกเจ็ดสองไปเลยครับ ซื้อผลเสมอนะ เอาจริงๆคู่นี้ จะมองว่าเอเวอร์ตันจะมีสิทธิ์ถึงชนะไหมก็ยากอยู่ นะ เออ เอเวอร์ตันเนี่ยมีแต่เสมอกับแพ้ แต่ผมมองว่าเอเวอร์ตันมัน มันยังสู้ตายอ่ะ ซื้อความสู้ตายของมันนะครับ เพราะงั้นคู่นี้ผมอยู่เอเวอร์ตันนะ ผมอยู่รองครึ่งลูกเจ็ดสอง อันเนี้ย ซื้อหน้าเสมอพูดง่ายๆนะครับ คู่เอเวอร์ตันเนี่ยซื้อหน้าเสมอ อ่า ไม่ได้หวังมากไปกว่านั้นนะครับ <laughs> ก็บางท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยนะไม่ไหวมั้งบอลรอโดนรอโดนอย่างเดียวใช่ไหม แต่เชื่อสิมันสู้นะครับเราซื้อที่ความสู้ของมันนะครับแล้วก็ผลงานของวิลล่านอกบ้านมันไม่ดีนะครับ อ่ะคู่แรกนะผมอยู่เจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะครับ คู่ที่สองก็ทำนองเดียวกันนะครับ เตะตีสองครึ่งสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้จะเปิด King Power Stadium นะครับ รับการมาเยือนของ คริสตัลพาเลซนะครับ คู่นี้ราคาแข็งมากนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ย ครึ่งลูกน้ำแดงไปเลยไม่มีหน้าปอนะ เปิดครึ่งลูกน้ำแดงไปเลยนะครับ ถามว่า fixed odds เนี่ย สวยไหม อืมไม่สวยนะเออเอาจริงๆไม่สวยนะ แต่มันก็ค่อนข้างมิดมิดอ่ะมันค่อนข้างมิดมิดอ่ะ แล้วก็กระแสตอนนี้ก็อยู่ที่เลสเตอร์หกสิบแปดอยู่คริสตัลพาเลซสามสิบสองนะครับ ทรงอ่ะคล้ายๆกันนะครับทรงอ่ะคล้ายๆกันนะสองคู่นี้ ราคามันมันแปลก ราคาเนี่ยต้องบอกว่า เอ่อถ้าวัดกันที่ราคาแปลกอ่ะมันต้องเล่นบอลต่อแต่ผมซื้อใจ ทั้งเอเวอร์ตันแล้วก็เลสเตอร์นะครับอืม อืมซื้อใจอ่ะ <laughs> ดูมันจะให้ใจเราไหมนะครับ ถ้าไปดูสถิติของเลสเตอร์นะครับเลสเตอร์เนี่ยสถิติดีกว่าเอเวอร์ตันคือ สถิติการเจอกันห้าเกมล่าสุดของเลสเตอร์เนี่ยนะครับ ก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะเจอกับคริสตัลพาเลซอ่ะ อืม แล้วก็ fixed odds ของพาเลซผมมองว่ามันน่าจะจบลงด้วยผลเสมอนะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ ตารางคะแนนนะครับ ตารางคะแนนเนี่ยคริสตัลพาเลซก็ไม่ได้ดีครับมียี่สิบเอ็ดแต้มในขณะที่เลสเตอร์มีสิบสี่แพ้รวดมาห้าเกมติดนะครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้นะ ดูว่าลุสฟานิสเตอร์ลอยจะกระตุ้นลูกทีมกลับมาได้ไหมนะครับ ถ้าผลงานในบ้านเลสเตอร์ก็ไม่ดีครับผลงานเลสเตอร์ในบ้านเนี่ยสิบเกมชนะได้แค่สองเสมอสามแล้วก็ แพ้ห้านะครับ ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่แพ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แพ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ สำหรับทางเลสเตอร์นะแต่ผมมองว่า เอาอะ <laughs> เอเวอร์ตันกับเลสเตอร์วันนี้ ผมว่าเอาอะนะครับ ถึงแม้ว่า rate เนี่ยมันมันมันคู่นี้มันเทให้พาเลซค่อนข้างเยอะนะ เพราะหน้าปอเนี่ย พาเลซได้แค่เจ็ดเจ็ดเองนะครับอืมหน้าปอได้แค่เจ็ดเจ็ดเองนะ แล้วก็ครึ่งลูก เต็มตัว ได้เต็มเสียเก้าเจ็ดเลยนะครับ เอ่อยังชอบเลสเตอร์นะครับ หลายท่านมองว่าเฮ้ยนะ น่ากลัวนะ <laughs> น่ากลัวข้ามไปนะครับฟังฟังกันไว้เฉยๆก็ได้นะครับแต่ว่าผมมองว่าวันนี้เอเวอร์ตันกับเลสเตอร์มีโอกาสที่จะมาทั้งสองตัวหรืออย่างแย่ก็มาตัวตายตัว นะ แต่ผมมองว่ามัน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 จะสู้นะ แล้วก็ fixed odds ของทางแอสตันวิลล่าแล้วก็คริสตัลพาเลซมันก็ไม่สวย handicap มันก็ไม่สวยนะครับอืมเพราะงั้นเนี่ยสองรอง <laughs> สองรองนะ เออ ไปคู่ที่สามเนี่ย คู่นี้เริ่มแล้วนะครับตีสองครึ่งเหมือนกันนะครับ สาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับ จะเปิดเซนต์เจมส์พาร์ครับการมาเยือนของหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สนะครับ ก็กระแสตอนนี้สูสีนะ ผมมองว่าอยู่นิวคาสเซิลเนี่ยห้าสิบสาม อยู่วูฟอ่ะสี่สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ handicap ของนิวอ่ะมันไม่ค่อยสวยด้วยนะครับ มันไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่าถ้าถามว่าเอ่อ fixed odds อ่ะโคตรงาม <laughs> fixed odds ของนิวคาสเซิลอ่ะโคตรงามนะครับอ่าทีนี้สถิติของคู่นี้เดี๋ยวผมไปดูให้นะปึ๊บนิวคาสเซิลตอนนี้อยู่อันดับห้าเลยนะ ด้วยการชนะมาห้าเกมรวดล่าสุดเนี่ยนะครับ แตกต่างกับวูฟเนี่ยซึ่งอยู่อันดับที่สิบเจ็ดมีเพียงสิบหกแต้ม ยี่สิบเกมเนี่ยแพ้ไปถึงสิบสองนะครับอืมวันนี้ถ้านิวคาสเซิลชนะได้เนี่ยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีลุ้น มีลุ้นทุกอย่างเต็มตัว เพราะพวกเขาจะมีสามสิบแปดนะครับ สามสิบแปดเนี่ยก็ตามหลังฟอเรสต์สามแต้ม ตามหลังจ่าฝูงลิเวอร์พูลแค่เอ่อเดี๋ยวนะสามสิบแปดใช่ไหมก็เก้าแต้มนะครับเก้าแต้ม แล้วเตะมากกว่าลิเวอร์พูลนัดหนึ่ง ถ้าบวกสามแต้มให้ลิเวอร์พูลไปเลยเนี่ยก็ตามลิเวอร์พูลสิบสองแต้ม ก็ยังถือว่าลุ้นได้ <laughs> ได้ลุ้นนะ นะ แต่ว่าจะจะลุ้นถึงขั้นแซงไหมคงไม่หรอก แต่หมายถึงว่ามันก็ยังอยู่ในทรงที่ยังได้ลุ้นอยู่นะครับ อืม มันต่อโหดจริงว่ะแต่เห็นนิวคาสเซิลแล้วมันก็เหมือนกับฟอเรสต์อ่ะ คือมันเล่นโหดเหมือนกัน แล้วก็สถิติห้าฤดูกาลล่าสุดที่เจอกันเนี่ย ต้องบอกว่านิวคาสเซิลชนะมาสามฤดูกาลติดนะครับ อ่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอมาสองเกม แล้วก็มาชนะสามฤดูกาลติด แต่ว่า อืม มัน มันชนะไม่ขาดนะครับ และโดยปกติเนี่ย ราคาของนิวคาสเซิลเนี่ย มันต่อแค่หน้าปอหน้าครึ่งลูก อย่างแพงก็ครึ่งควบลูกนะ แต่วันนี้เปิดมาเนี่ยลูกควบเลยนะครับ ลูกควบเลย ต่อเกินตัวอีกแล้วนะครับ ต่อเกินตัวอีกแล้ว อืม เดี๋ยวดูสถิติของวูฟนอกบ้านนะครับ วูฟนอกบ้านรู้สึกจะเละหรือเปล่า <laughs> วูฟนอกบ้านเนี่ยสิบเกม แพ้ไปห้านะครับ ชนะสาม ชนะสองเสมอสาม เสียยี่สิบสอง แต่นิวคาสเซิลน่ะมันเล่นในบ้านโหดมากเลยนะ เห็นการเล่นมันแล้วเนี่ยนะครับ อืม มันเกมลุกมันค่อนข้างหวือหวานะครับ ค่อนข้างหวือหวา จริงๆอ่ะ ผมมองว่าโอกาสสามแต้มของนิวคาสเซิลเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างสูงนะ ค่อนข้างสูงนะ แต่ว่าที่ราคาหนึ่งลูกอ่ะ น้ำมันน้อยไปหน่อย แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเนี่ย ผมว่าตรงนี้น่าลงทุนสุดเลยนะครับ เชื่อว่านิวคาสเซิลน่าจะเอาชนะวูฟได้ไปลุ้นเม็ดที่สองนะครับ อ่ะ มีสองราคาเนี้ย แต่ถ้าถามผมเนี่ย ผมไม่ลังเลที่จะอยู่ที่ลูกหกแปดนะครับ ผมไม่ลังเลที่จะอยู่ที่ลูกหกแปดนะครับ อ่า ส่วน ส่วนท่านไหนที่วัดไปเลยก็อยู่ที่ลูกควบเก้าเจ็ดนะครับ แต่เชื่อว่านิวคาสเซิลวันนี้ด้วยพลังลุกด้วยเกมในบ้านเนี่ย เอาชนะวูฟได้นะครับ เอาชนะวูฟได้ ทีนี้ มีอะไรให้เราดูอีก ราคามันสวยนะ นิวคาสเซิลน่ะ ราคามันบ่งบอกว่ามีโอกาสได้เม็ดที่สองเลยอะนะครับ อืม แล้วก็ราคามันต่อแพงเกินตัวด้วยนะครับ แล้วก็บวกกับแรงจูงใจวันนี้ค่อนข้างสูงอะ นิวคาสเซิลนะครับ เพราะงั้นคู่นี้ก็ต้องกัดฟันอยู่ นิวคาสเซิลแหละนะครับ อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกที่น้ำน้อย ลูกน้ำน้อย หรือลูกควบน้ำเยอะเนี่ย อืม นะ อืม คู่ดึกตีสามนะครับ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ จะเปิดเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของไก่เดทองท็อตแนมฮอสเปอร์ คู่นี้เวอร์จริงๆครับ ราคาเนี่ยเปิดมาให้อาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้ตั้งแต่เปิดยันตอนนี้ลูกครึ่งลบสิบยืนเลยนะครับ ยืนเลยนะ แล้วก็ราคามันค่อนข้าง ค่อนข้างทำได้อะเพื่อนๆ เออ เอาตรงๆนะ มันให้สเปอร์สู้ไม่ได้เลย ก็อย่าง อย่าง อย่างที่รู้ๆกันน่ะว่าตัวนักเตะของสเปอร์มันค่อนข้างจำกัดจำเขี่ย คือเจ็บเยอะนะครับ เออ แล้วก็บวกกับอาร์เซนอลวันนี้ปกติอ่ะมันไม่เคยต่อมาโหฬารขนาดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปดูให้ อาร์เซนอลเนี่ยไม่เคยต่ออะไรที่มันเละขนาดนี้เลยนะ ถ้าเจอกับสเปอร์เนี่ย เพราะว่ามันเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เป็นนัดใหญ่นะครับ เห็นแต่หน้าปออย่างแพงก็ครึ่งควบนะครับ ถ้าจะย้อนไปถึงราคาลูกควบต้องย้อนไปถึงปี ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด นู่นนะ เออ แต่ตั้งแต่อาร์เตต้าเข้ามาเนี่ยมันยังไม่เคยต่อสเปอร์แพงขนาดนี้เลยนะครับ อืม แต่สถิติของอาร์เซนอลเนี่ยมันค่อนข้างน่ากลัวตรงที่ว่า เล่นในบ้าน ยี่สิบสาม เกมเนี่ยอาร์เซนอลชนะสเปอร์ได้ถึง สิบห้า เสมอ เจ็ด และแพ้แค่เกมเดียวนะครับ โอกาสที่จะแพ้สเปอร์ผมว่ายาก และด้วยราคาที่มันเปิดทะลุทะลวงขนาดนี้นะครับ เชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะเอาชนะได้นะ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้เทลองสเปอร์หมดเลย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่อาร์เซนอลเพียง สามสิบแปด นะครับ ผมมองว่าอาร์เซนอลสามแต้มอ่ะ อืม ยัง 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 ยังมองว่าพรีเมียร์ลีกยังไม่น่าจบ <laughs> เออ พรีเมียร์ลีกยังไม่น่าจบครับ คือถ้าวันนี้อาร์เซนอลไม่ชนะเนี่ย โอกาสจบสูงแล้วนะครับ เพราะว่า อืม จะตามลิเวอร์พูลแบบไกลแล้วนะครับ ไกลแล้ว แล้วก็ยังจะมีฟอเรสต์อยู่ข้างหน้าอีกนะครับ อืม เชื่อว่าวันนี้อาร์เซนอลชนะได้นะ ราคาที่น่าเลือกอ่ะ คือลูกควบ เจ็ดห้า เลยนะครับ น้ำพอดีพอดีด้วยนะ ถ้าลูกครึ่งก็ต้องลุ้นกันหน่อยละ ลุ้นกันหนักหน่อยละนะครับ แต่ผมมองว่าลูกควบน่ะ ถ้าโดนก็โดนหูหนึ่ง เชื่อว่าอาร์เซนอลสามแต้มนะวันนี้นะครับ อืม ทีนี้ไปในคู่อินเตอร์มิลานเจอกับโบโลญญาในศึกเกาโชซีเรียอิตาลีนะครับ ตีสองสี่สิบห้านะครับ ราคาของอินเตอร์เนี่ยไหลลงนะ handicap เนี่ยไหลลงน้ำเหมือนเดิม จากที่ต้องยิงสองลูกนะครับ ยิงลูกเสียครึ่งเนี่ย กลายเป็นยิงลูกไม่เสียและคืนตังค์นะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่อินเตอร์เนี่ย เจ็ดสิบหก อยู่โบโลญญา ยี่สิบสี่ นะครับ เอ่อ ยังไงก็สวย <laughs> เรทของอินเตอร์มองว่ายังไงก็สวยนะครับ ยังไงก็สวย ทีนี้ ถ้าไปดูตารางคะแนนเนาะ ตารางคะแนนของอินเตอร์ อินเตอร์เนี่ยชนะมา ห้า เกมติดนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ สอง ตามหลังนาโปลีอยู่ สี่ แต้ม แต่เตะน้อยกว่านาโปลี สอง นัดนะครับ วันนี้ยังไงก็ต้องพยายามบี้ให้ได้ครับ ต้องเอา สาม แต้มให้ได้นะ ผมมองว่าในขณะที่โบโลญญาเนี่ยมันเป็นทีมที่แพ้น้อยนะครับ สิบแปด เกมเนี่ยแพ้ไปแค่ สาม นะครับ ชนะ เจ็ด เสมอ แปด นะครับ อืม โบโลญญาค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับ แล้วก็เกมนอกบ้านเนี่ย พวกเขาเนี่ยแพ้แค่ สอง เกมจาก เก้า นะ ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สอง นะครับ อืม ราคาที่เปิดมา เดี๋ยวผมดูให้นะ โดยปกติเนี่ย อินเตอร์เนี่ย มันต่อเกินลูกนะ เอาตรงๆ มันต่อโบโลญญาเนี่ยเกินลูกนะ แล้วก็ มาวันนี้ราคามันเหลือลูกเดียวนะ แล้วก็ ห้าฤดูกาลล่าสุดเนี่ย อินเตอร์ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับ อ่า ใช่ไหม แต่บวกด้วยทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ผมมองว่าวันนี้ แพงแค่ไหนก็ต้องกัดฟันอยู่อินเตอร์ ยังคิดว่า น่าจะไล่บี้ได้นะครับ เพราะว่า โอกาสอย่างนี้ต้องทำให้ได้ครับ ไม่ว่าจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ต้องทำให้ได้ครับ เพื่อที่จะไล่จี้นาโปลี ไม่งั้นเนี่ยนาโปลีลอยลำนะ เชื่อว่า อินเตอร์จะชนะโบโลญญาได้นะครับ ต่ออินเตอร์ที่หนึ่งลูกเก้าห้านะครับ อืม แล้วก็มี ทาง <coughs> แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ตีสองสี่สิบห้า กุหลาบเพลิงแบ็กเบิร์นโรเวอร์จะเจอกับปอร์ตสมัธนะครับ คู่นี้สถิติค่อนข้างขาดนะเดี๋ยวผมดูก่อน อืม ขาดนะคู่นี้ เจอกันมาแปดเกมนะครับ เจอกันมาแปดเกมเนี่ย แบ็กเบิร์นเนี่ยชนะหกนะครับ แพ้สองนะ แต่ว่ามันมัน เอ่อ เพิ่งจะมาเจอในใน ในศึก แชมเปี้ยนชิพนะ เพราะปกติเนี่ย โอ้โห ดูพศที่เจอกันนี่ นานมาแล้วนะครับ นานมาแล้ว ทีนี้ถ้าไปดูที่ตารางคะแนนเนี่ย เอ่อ ต้องบอกว่า แบ็กเบิร์นเนี่ย ไม่ดีเลยนะครับ ห้าเกมโดยรวมล่าสุดไม่ชนะเลยนะครับ แพ้สามแล้วก็เสมอสองนะครับ แต่ปอร์ตสมัธเนี่ยมันแย่กว่าตรงที่มันอยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง จาก ยี่สิบสี่ นะครับ อืม อืม จะบอกว่าแบ็กเบิร์นต่อน้อยไหมก็ไม่ เพราะว่าฟอร์มของแบ็กเบิร์นมันไม่ดีครับ แล้วที่สำคัญเนี่ย มันแพ้ในบ้านมาสองเกมติดด้วยนะครับ คู่นี้กระแส แรงที่แบ็กเบิร์นนะ เจ็ดสิบสอง ปอร์ตมัธ ยี่สิบแปด นะครับ ดูจาก fixed odds แล้วก็ handicap เนี่ย ผมมองว่าแบ็กเบิร์นทำได้นะครับ ขออยู่ที่แบ็กเบิร์นครึ่งลูก เจ็ดสอง นะ เออ ขออยู่ที่แบ็กเบิร์นครึ่งลูก เจ็ดสอง นะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับบทวิเคราะห์เนี่ยนะ ส่วนบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เปอร์เซ็นต์แล้วก็ อืม ราคาต่อรองล่าสุดนะครับ โบคุมเจอกับซังเปาลีราคาเหม่อๆนะครับ เปอร์เซ็นต์โบคุมตอนนี้ ห้าสิบหก ซังเปาลี สี่สิบสี่ บาเยิร์นมิวนิกนะครับ เป็นต่อฮอฟเฟนไฮม์ สอง ลูกครึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์บาเยิร์น เจ็ดสิบเอ็ด ฮอฟเฟนไฮม์ ยี่สิบเก้ ม้าขาวสตุตการ์ดครับ รับการมาเยือนของ อาร์ บี ไลป์ซิก สตุตการ์ดต่อครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยไหลลองไปที่ อาร์ บี ไลป์ซิก ห้าสิบสี่ อยู่ที่สตุตการ์ด สี่สิบหก ยูเนียนเบอร์ลินนะครับ เปิดบ้านเจอกับเอาส์บวกเป็นต่อครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ยูเนียนเบอร์ลิน ห้าสิบเจ็ด อยู่เอาส์บวก สี่สิบสาม เจ้านกนางนวลเวเดอร์เบรเมนครับ เล่นในบ้านเป็นต่อไฮเดนฮิมครึ่งควบลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์เบรเมน เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ไฮเดนฮิม สามสิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือล่าสุดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ ถ้าถามว่าผมชอบตัวไหนใช่ไหม <laughs> ถ้าผมชอบตัวไหนใช่ไหม ผมมองว่าเนาะ ผมมองว่า อืม พรีเมียร์ลีกอะ แนวทางอะ ผมมองไปทำแนวทางเนี่ยมันน่ามาทั้งสี่ตัวเลยครับ คือน่าลองเอเวอร์ตัน น่าลองเลสเตอร์นะครับ ต่อนิวคาสเซิล แล้วก็ต่ออาร์เซนอลนะครับ เพียงแต่ต้องเลือกราคาหน่อยสำหรับเพื่อนๆหน้าบอร์ดนะ อย่างคู่เอเวอร์ตันเนี่ยใช่ไหม ลองลองซื้อผลเสมอก็ลองที่ครึ่งลูกนะครับ ส่วนคู่เลสเตอร์เนี่ย ถ้าเผื่อใจนะครับ ถ้าเผื่อใจว่าเฮ้ยนะ มันต่อแบบแพงครึ่งลูกเลย แต่ผมมองว่าเลสเตอร์มันแพ้ไม่ขาด ไม่งั้นก็ตัดสินใจไปลองที่ครึ่งควบลูกได้เจ็ดอ่ะเพื่อนๆเนี่ย ไหม อ่า ซื้อความได้เปรียบอีกนะครับ ในขณะที่คู่นิวคาสเซิลก็อย่างที่เราคุยกันไปอ่ะ เชื่อว่าบี้เต็มที่นะครับ ราคาลูกหกแปดไม่น่าเกลียดนะครับ หรือถ้าต้องอยู่ที่ลูกควบก็ ก็ว่ากันไปนะ แต่ผมมองว่านิวคาสเซิลน่าจะชนะได้นะครับ ในขณะที่อาร์เซนอลไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ยังไงมันก็ต้องลุยครับ ยังไงมันก็ต้องลุยนะ อ่า แต่ว่าราคาที่มองแล้วว่าโอกาสจะเสียสองหูน่าจะยากอ่ะ อืม ก็คือยูอาร์เซนอลที่ลูกควบเจ็ด เจ็ดห้าเนี่ยนะครับ อืม ประมาณเนี้ยนะครับ ประมาณนี้นะ สำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ ยังไงก็อย่าลืมครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์มาคุยกันหน้าช่องนะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกัน อยากจะช่วยเหลือกันนะครับ ผ่านการสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ย ก็สามารถแอดไลน์มาสมัครช่วยเหลือกันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ ที ดี อี ที เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เราพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ